วัสดีครับ วันนี้ อย่าลืมใส่แมสก่อนออกนอกบ้านทุกครั้ง แล้วก็ ห้ามใกล้ใคร ห้ามจับอะไร จับอะไร ต้องฉีดแอลกอฮอล์หรือล้างมือ ก่อนตอนกลับบ้าน อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ไป แล้วก็ ก่อนกินข้าวอย่าลืมล้างมือ ให้ดีให้สะอาด แล้วก็ อย่าลืมนี่เลย ใส่แมส ใส่แมสทุกครั้ง ห้ามเปิด เปิดหายใจได้แค่แป๊บเดียว บ๊ายบาย เป็นห่วงนะคะ